สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ HONDAJAZZ 1.5V ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยทำสี ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยครับ ออกรถจบอยู่ที่ สามพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย หก ปีครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เกียร์ออโต้ รถสวยบางเดิมครับ ไม่เคยชน ไม่เคยทำสี แม้แต่ชิ้นเดียว มือเดียวป้ายแดงครับ เล่มคู่มือครบ ไมล์แท้วิ่งน้อยครับ สามหมื่นเก้าพัน กิโล เช็คศูนย์ได้เลยครับ สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการตัดใหม่ เขตประเวศกรุงเทพครับผม เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า ครับ ทางร้านเรามีประกันหลังการการขายนะครับ รับประกันทุกระบบเลยครับ หนึ่ง เดือน หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมได้ในเพจเลยครับ ขายรถมือสองนายหน้าโก๋กฤษครับผม